ได้ยินแต่เสียงเว้าจ้อยจ้อยแต่บายพุ่น
โอ้จะอีหยังกันยังวะ
เสียงจ้อยจ้อยอยู่ ถึงร้องเพลง แม่นบ่
แม่ เรานางเห็ดมันอันใจยังก็
ที่ลูก
ในซ่องมาอะไร ให้พี่ที่กินเถอะเลี้ยงลูก
พี่ไม่มีลูกดูสิแบนเรียบเลย
ดูพี่จีสิได้อุด
ดูไม่มีเลย
มันมานี่หมดแล้ว
กำลัง3 เดือน
กำลัง3 เดือน อย่าท่วงนะท่วงปุ๊บมันใหญ่ปรับเลยนะ
ไม่มีนะ
เขาห้ามทักนะ
เออ
ถ้าทักปุ๊บท้องมันจะป่องมาเลย
ใช่
อ๋อฉันเข้าใจแล้วฉันเห็นฉันเข้าใจแล้ว
โอ้ยหล่อแท้
รอบคัก
แมนมากอะแม่
เลิศ
แมนมาก
ตัวจริงไหม แล้วก๊อปเสร็จแล้วตัวจริงไปใส่ เสร็จแล้วตัวจริง
ตัวมันแมนคุณฟ้าน่ารัก
เธออย่านะ เธอโพสไประวังนะ มีคนจอบอยู่นะ จอบผีหวน
พี่น้องคลิปนี้ไม่มีใครเบิ่งเลยมีแต่ช่องเราถ่ายคนเดียว มีเปรียบมือเลยพี่น้องไม่มีใครมา
สัญญาไปตลาดมันนะ
มีเราช่องในช่องเดียว
ไม่ได้ทักสันวันอื่นชอบกุ้ง35แล้วก็แล้ว
ก็จะเป็น
จะไปไหนอ่ะ
ไปเลาะแล้วเนาะ
ไม่ได้ค่ะ
อ้าว
ไม่ได้หวีจะขึ้นเวทีแล้ว
ไม่ไปกับพี่เดี๋ยวพี่ล็อกไว้
ไปนั่นเนี่ย
ก็ต้องไปอยู่หันละ
เอาก็ว่ากันไปสองคนงานต่อยต่อย
<laughs> ไปสอยดาว เอาอะไรมาอีกเนาะพี่น้อง
ก็ได้นะเอามานี่ก็ได้กระเป๋าไม่มีมานี่ก็ได้
มาถ่ายรูปน้ำนองกัน
อ๋อถ่ายรูปน้อง
มาเจอกันแล้วเดียวแล้วอะไรถ่ายค่าแต่ยา
รถแห่
รถแห่อะไรขากันบางคันให้ลูกก็
รถแห่อย่างจ้ะ
รถแห่
ตีกันเขาว่า
อย่างก็วาไรตี้
ไม่ได้ตีกันเลย
วาไรตี้ไทยบ้าน
นี่ม่วงไหม
ไทยบ้านวาไรตี้
ของไทยบ้านเขา กับออดิโอมาเราไป
ที่หมดโยน
ออดิโอมา
โอ้ย มวนก่อน
สองคันไหม สองคัน
ไม่ใช่หนูเป็นคนถ่าย
อ่ะหนึ่งสอง
แต่ว่าในนี้ไม่มีนะ
แม่เอาบักแตงโมมาฝาก
แตงโมแตงโม
ไว้นั่งเส้นให้
แตงโมลูกจะโตแล้วจ้า
ปิดให้นั่งเส้นให้ดิ เส้น เออ
วางมัน
ไปได้บ้าแม่ครับ
จ้า
บาดแม่
ลูกสาวเส้นไป
มาลุกมาลุกมาลุก
พี่หมอนพี่หมอน
แป๊บนึงนะคะคุณแม่
คุณแม่แป๊บนึงนะคะเออ
โอ้ย
อุ้ย
อยู่ในหลุมก็มาสวยปานนี้
เอาเงินให้ลูกเซ็นให้
เอาได้เส้นจ้า
ย้อนมาจับมือมาจับมือหมาลูกสาว
มือมันลูกสาว
จ้าป้าที่สวยแต่ลูก
เออจับโลดเจ้า
จับมือหมาตอนท้ายรูปอ่ะจับมือหมามือหมามือหมา
แม่ถ่ายบางหลาก่อนบ่จ้า
ถ่ายอยู่ลูกถ่ายอยู่
ตัวทางมาเบิ่งก็จะบ่ได้ความทางมาจะบ่ได้อยู่กับไก่
อยู่ไกลๆอยู่กับไก่
เอาถ่ายรูปไหมอยากถ่าย
ถ่ายรูปตัว
ไอ้แต่กล้องนี่แต่ละกับแม่ เอา
วันนี้ถ่ายแม่ได้ลูก
เข้ามาเลยค่ะ
ไปถ่ายนะแม่ว่าสิลูก
อ่ะเริ่มแล้ว
เอา
อ่ะแม่คือยืนไหมแม่
จับมือหมาได้ลูก
ถ่ายนั่นไหม
ถ่ายตั้งหากเดี๋ยวถ่ายตั้งหาก
โอ้นี่ล่ะถ่ายนี่ล่ะ
เออไทยรับกันเราจะไปแยกออกจากกันเราจะไปจับออกจากกัน
แม่บ่มีหลาย
เด็กๆไปถ่ายน้ำใหญ่มาลูก ถ่ายรูปน้ำใหญ่ของหญิงมาลูก
จ้าจ้าเอาวันนี้แม่ว่ามีหลายลูกแม่ว่ามีหลาย
เอาอยากถ่ายสิลูกเอาอยากถ่าย
อ่ะกล้องกล้องกล้องแต่ละแม่กล้อง
เนี่ยลูก
กล้องอยู่ไหนกล้อง
กล้องเจ้าอยู่ใส่
เอากล้องไปกล้องย้อนเด็เอากล้องมา
มีบังคับด้วย
ยายมีหอดกล้อง
อ่ะอย่าสั่นแม่อย่าสั่น
น่า
จะปากกามาบอกเป็นบ่จับมือหมาลูกสาวไป
เรียบร้อยค่ะ
จับมือหมาลูกสาวไป
ผู้นี่ก็สวยอยู่ในรูปก็เป็นคนทั้งเขาก็เขา
กล้องมันตัว
เนาะกล้องตัวเนาะ
ลูกสาวจะบาดเนี่ย
กล้องตัว
มันจะอยู่ในเก็บ
เป็นแต่สร้าง
หมานหมานนี่เนี่ยลูกเออจะได้ไปไปเออไปจ้าจ้าจ้าหมาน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 เดี๋ยวจ้า
พี่น้องเข้ากับนั่งทาครับนั่งเลยครับมีเราช่องเราช่องเดียวถ่ายตอนนี้นะครับ ช่องเราช่องเดียวถ่ายรูป แล้วก็นั่งครับที่เหลือเขาไปโหลดคลิปครับแตงโมรถ
แยกกระเป๋าไว้ก็ได้ไม่ได้ใช้
เขาจะโชว์ตอนไลฟ์สด
อายุเพิ่งลองนะครับเด้อเดี๋ยวตีลิขสิทธิ์
แม่อย่าทำอย่างนี้
มันไม่มีกล่องอยู่นะมันไม่มีกล่องมันอยู่นะ
มี
แต่ไปไหนแล้วของยมนก็เหมือนกัน
พี่น้องเดี๋ยวเราก็จะไปโหลดคลิปครับเดี๋ยวเราเฝ้าไปโหลดคลิปเพื่อให้
มันมีแต่
พ่อแม่ได้ชมครับ
ไม่ใช่กล่องแยกเหมือน
เดี๋ยวจะนั่งไลฟ์สด
ซื้อมาได้ไงเราซื้อ
นั่งไลฟ์สดอยู่ แต่ว่าพ่อการชัยน่าจะไลฟ์ผมน่าจะไปอยู่กับพ่อการชัยก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็ไปอยู่กับพ่อการชัยก่อนยังไม่รู้จะไลฟ์ <coughs> อยากไลฟ์ check sound ทุกวันนะ แต่ว่าอุ้ยน่ารักอ่ะขอได้ไหมอ่ะเป็ดนี่น่ารักมาก เป็ดตัวนี้น่ารักมากเลย อย่าเหียเด้อ อย่าเหียเด้อ
มันบ่ได้อรรถรส
เป็ดตัวนี้อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะอุ้ยเอาไปติดรถได้ไหมอ่ะ อุ้ยหน้าตาน่ารักมากเลย ตามองหาอยู่ยังไง ว้า
มันบ่ได้อรรถรส
เวลามันเดินเร็วเหมือนกันเนาะ
ไม่หรอก มันไม่เร็วหรอกถ้าเราทำงาน
ยิ่งเราทำงาน
ก็ใช่ไง เราจะไม่คิดอะไรไงเวลาเดินเร็วเร็วไหมไม่เร็ว
เร็วกว่าเดิม
ก็ปกตินะนี่ก็เวลาปกติ
ยิ่งเรานอนเวลายิ่งเดินเร็ว
เออ
เวลาขับรถก็เร็วเหมือนกัน
เมื่อคืนมองลงมาแล้วเออฝนตก
นะพี่น้องคลิปนี้ก็มาสมีนะครับ เจอเลยครับ จะนั่งไลฟ์สดเช็ค sound บ่ อยากเช็ค sound ทุกวันทุกวัน
เต้ยไง
พ่อกันชัยก็ไลฟ์เราก็ไม่รู้วิวนะ
ไลฟ์
เอาไปให้ชมคลิปน้องแล้วก็จะลดลงครับ ครับเจมาแล้ว พี่น้องคลิปนี้ก็ผมยังไลฟ์ครับ เจอกันไลฟ์หน้านะครับ เจอกันคลิปหน้าครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องปองไปทุกคนที่กดไลค์กดแชร์นะครับดูภาพนี้เห็นว่ามีภาพ แต่ว่าภาพผมได้แล้วครับ